สวัสดีครับ พบกับ Rockman X DiVE กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้มีการอัปเดตเยอะแยะมากมายนะครับผม อย่างแรกเลยครับผม Guild Boss กลับมาอีกแล้วนะครับผม นี่ไวรัสซิกมามาแล้วนะครับผม ก็ต้องไปตีบอสนะครับ เพื่อเก็บของประจำวันด้วยนะทุกวันนะครับ Request Eddie ครับผม มีการแก้บั๊กเล็กน้อย เกาะ Fourth Armor มาแล้วครับผมอ่า เอ็กซ์ สี่ นะครับ ผมอยากได้มากๆอีกแล้วนะครับ พวก Pick Up ไม่มีอะไรนะครับผม แล้วก็มีพวก token Arena นะครับผมกับ Co-op Mode มาครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ การ์ดฟอร์เต้นั่นเองนะครับผม แล้วก็การ์ดวาว่า เอ็ม เค ทู วันนี้ผมมีเยอะมากเลยนะ ผมซื้อได้เลย เพราะว่า Co-op เนี่ยผมเล่นทุกวันไง แต่ พี วี พี ผมเล่นไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่นะครับ ซื้อไม่ทันอ่ะ มันมาเยอะมากครับผม เอฟเฟกต์ตระหนักตนเองกับโจมตีแรงขึ้นนะครับผมก็เดี๋ยวเราต้องไล่เก็บกันไปเรื่อยๆเนาะนะครับ การ์ดวาว่า เอ็ม เค ทู เก่งยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันนิดนึงฮะ อยู่ล่างสุดเลยแล้วมั้ง นี่ อัพทีเดียวหกห้าดาวเต็ม แล้วก็อัพไปเลเวลสามสิบไปก่อนนะครับผม เอฟเฟกต์เขาคือขับขี่โกไลแอดตีแรงขึ้นอีกนะครับผม โอ้โห โหดมากๆนะครับผม เรียกว่าต้องใส่เลยดีกว่านะครับ แล้วก็มีกิจกรรมอะไรเพิ่มไหมนะครับผม อันนี้ไม่มีแล้วนะนะครับผมตอนนี้นะครับ ก็ไม่มีแล้วมีอ่าเหรียญนะครับผม แล้วก็เอ็ดดี้นะครับผมที่เราจะต้องตามหาของลงเล่นนะครับผม เหรียญรหัสลับก็แจกอยู่นะ ถ้าใครกาชาก็จะได้ประโยชน์ เออผมกาชาก่อนดีกว่า นี่ สองพัน เม็ดจัดไปสวยๆครับผม อันนี้ก็กลับมาอีกรอบนึงนะครับผม ผมก็ยังไม่ได้ซีโร่เทศกาล โห นี่แจกเยอะมากเลยอะนะครับผม แคปซูลพิเศษต่อสู้นะครับ แจกโคตรเยอะนะครับ ปืนพิเศษก็มีอะไรก็มีนะ น่าสนใจมาก แต่เราเอา Fourth Armor ครับ ผมเกลือมากเลยนะ ในช่วงเวลาที่เขาแจกของปีใหม่ครับผม ก็ดูว่าอันนี้จะเกลือไหมนะครับ โอ้ได้ S ด้วย ไอเทมอาวุธ โอ้โห ได้สองอันเลย ลุ้นที่ละอันดีกว่าครับ ลุ้นที่ละอันกันครับ
出番ですね。
เฮ้ย ได้จริงด้วย โอ้ เผลอกดเร็วไปหน่อย ได้แล้วนะครับผม Fourth Armor นะครับผม ยิงกระสุนสี่ลูก เขาว่าเก่งจัดจัดเท่จัดจัดนะครับผม อ่า ผมก็ชอบตัวละครนี้นะครับ แล้วก็ข้ามไปเลยแล้วกัน เฮ้ย ได้อีกเหรอ อ้าว ได้คู่เลยแฮะ บ้าไปแล้ว มือดีมาก นี่มันต้อนรับปีใหม่อย่างสวยสดงดงามชัดๆนะครับผม โอ้โห ดูดีจัดๆนะครับผม พอแล้วครับ พันเม็ดคุ้มสุดๆนะครับผม พอแล้ว พอใจแล้วครับ โอเค เราก็ไปเล่นตัวละครใหม่กันดีกว่า ได้ทั้งปืนใหม่ตัวละครใหม่ด้วยนะครับผม Fourth Armor นะครับ skill เขามีอะไรกันเนาะนะครับผม Stock Charge Shot นะครับผมกับทำละอ่าไม่กดผิดกดผิด กับ Nova Strike นะครับผม สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ไม่รู้ว่าแรงกว่าตัวของ Ultimate Armor หรือเปล่านะนะครับผม แล้วก็โจมตีก็ไม่มีความเสียหายใดๆด้วยนะครับผม แล้วก็เวลาผ่านไปจะ อ๋อ อันนี้จะห่วยกว่า คือต้องโดนโจมตีของ Nova Strike อะแค่รอเวลาครับ อันนี้คือต้องใช้พลังงานเกราะนะ ก็คือทำเหมือน เอ็กซ์ สอง นั่นเอง ก็คือคือเหมือนต้นฉบับของแท้นั่นแหละ Nova Strike มันไม่จำกัดไง มันแค่รอเวลาแป๊บนึงยิงได้ต่อเรื่อยๆนะครับผม แถม double ได้สองทีด้วย อันนี้ชาร์จสูงสุดได้สี่ขั้น damage หกเท่านะครับ เท่ากับว่าเราโจมตีอะประมาณ เท่าไหร่นะ ดูแล้วน่า น่าจะประมาณสักเกือบเกือบสามสิบเปอร์เซ็นต์ไหม ไม่ถึงอะ น่าจะได้สักยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์มั้งครับ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ หกเท่าก็ร้อยกว่าๆนะครับผม อันนี้สี่ร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ ผมขอดูนี่นิดนึงฮะ อ่าห้าร้อยสามสิบเอ็ดสิ อัพดาวกัน ครับ ตรงนี้เวลาเตรียมพร้อมลดลงกับชาร์จพลังสูงสุดลดลงนะครับผม เอา เอาพลังสูงสุดลดลงดีกว่า ส่วนอันนี้ก็มีทำลายเกาะด้วยนะครับผม อ่า มีดูดพลังงาน แล้วก็ตีแรงขึ้น แล้วก็ถ้าเกิดพลังงานเกาะมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะป้องกันลดลงห้า อ่า ถือว่าเก่งมากนะครับ Ultimate นี่เท่าไหร่นะ สามร้อยห้าสิบสี่ เบากว่านะ นะครับ แสดงว่าเกาะนี้ อันนี้แรงกว่าเยอะครับ แรงกว่า แต่ก็อย่างว่าแหละฮะ กว่าจะได้ใช้ก็นานหน่อยนะครับ เอาผิดผิด ดูรูปร่างคล้ายๆกัน นี่ครับ สวยงามมากครับผม อ่า เป็นตัวละครตัวที่สองนะที่มาถึงไม่ได้มีการใส่ชุดเกราะนะครับ จะเห็นว่าตัวละคร X ทุกตัวเนี่ย จะใส่เกราะหมดเลยนะครับผม อันนี้ตอนมาก็ใส่เกราะนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เกราะนะครับผม ตัวนี้ใส่เกราะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ใส่เกราะเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ใส่เกราะ มีตัวนี้ครับ มาถึง เอ็กซ์ สอง ไม่ใส่เกราะ ก็คือ เอ็กซ์ สอง กับ เอ็กซ์ สี่ จะเป็นพิเศษนิดนึง ก็คือไม่ใส่ไม่ใส่เกราะมา ไอ้ใส่เกราะมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับผม โอเค เราไปดูบอสกันดีกว่าครับ บอสก็จะมีตัวนี้ที่มีเอฟเฟกต์นะครับ เผาไหม้แรงขึ้นกับได้รับโล่ป้องกันทุก สิบสอง วินะครับผม ก็ดีทั้งคู่จริงๆก็คือถ้าเราบอสมันเก่งก็ควรจะไปแบบนั้นนะครับ เราก็ไปดูของกันนิดนึงฮะว่ามีแจกอะไรบ้าง โอ้แจกเยอะอยู่นะ นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นะครับผมมีทั้งปืนทั้ง Force Armor X เดี๋ยวผมขอใช้เป็น Force Armor เล่นให้ดูตานึงแล้วกันนะครับผม อย่าคาดหวังว่าจะตีแรงนะ เพราะว่าผมยังไม่เคยใช้เขาเลยนะครับ แล้วก็ปืนก็คือปืนแนะนำที่เขาให้มานั่นแหละนะครับผม เดี๋ยวเราไปขอไปอัพแป๊บหนึ่งก่อน จิตแห่งเทพสังหารนะครับผม นี่ระบบช่วยบิน Attack เพิ่มขึ้นนะครับ ก็น่าจะดีอยู่นะนะครับผม อัพเลเวลซะหน่อยไปเลเวลแปดสิบครับ มากิจกรรมวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วมั้งอ้าวหลุด อีกอันนึงผมว่าน่าจะใช้เป็นอาวุธอะไรก็ได้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้ว่า ด่านนี้มันมันเป็นยังไงนะครับผมมา ตื่นเต้นนะครับผมได้ Fourth Armor นะครับถือว่าเป็นการต้อนรับปีใหม่ที่ดีชดเชยเกลือที่เราได้รับมานะครับผม มา ปืนใหญ่ยิงได้เก้านัดนะ มาครับ เจ้าไวรัสซิกมามา อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วมันขึ้นว่าเก็บได้สี่นัดตรงไหนเนี่ย มันไม่ได้ขึ้นว่าเก็บได้สี่นัดอะ เราก็เลยไม่รู้เอ๊ะหรือว่ามันเขียนไว้เดี๋ยวผมไปดูนะ อ๋อก็คือมัน มันเป็นสี่นัดอยู่แล้วล่ะแต่ว่าเราไม่เห็นนะครับ เนี่ยฮะ ก็คือยิงได้สี่นัดเลยนะครับพอชาร์จเสร็จอะ ถือว่า โอ พี มากเลย นี่ครับผมก็ยิงได้ประมาณผมว่าประมาณล้านหนึ่งแหละ ถึง damage จะเพิ่มเยอะแต่ก็ไม่ได้ว่าจะเก่งเท่าไหร่ครับ แต่เท่เท่ผมบอกเลยตัวละคร เอ็กซ์ สี่ นี่เป็นเกาะที่ผมชอบที่สุดนะครับ แต่ผมไม่คิดว่าจะเรียกว่าสต็อกชาอ่ะโดนโดนโดน อ้อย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  ผมไม่คิดว่าเขาจะเรียกว่าสต็อกชาร์จช็อตไง และไอเลเซอร์นี่มันคืออะไรมันสุ่มเลเซอร์เราเหรอ ข้อเสียมีอย่างเดียวเองมัน พุ่งต่อเนื่องไม่ได้ครับ โอ้ยติดอีกแล้ว แต่ก็ดีนะสำหรับการเล่นแบบ โอ๊ยตายเลย คือโดนอัดทีเดียวนี่โดนกัดทีนึงนี่อยู่นานเลยครับ ก็ถือว่าโอเคนะก็เป็นตัวละครที่เล่นง่ายแล้วก็มีทั้งท่าพุ่งที่เป็นอมตะ แล้วก็ท่าชาร์จช็อตที่ยิงสี่นัดพร้อมกันนะครับผม ก็จบไปแล้วครับกับการ เล่นเนื้อเรื่องใหม่ของวันนี้นะครับผมก็ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ นะครับเดี๋ยวผมขอไปดูเล็กน้อย
報酬があるみたいですよ。
เราได้อะไรนะอ๋อฉายา นะครับ เอ๊ะมันมีจาขอบใหม่มาหรือเปล่าเนาะ ไม่มีนะโอเคนะครับอันนี้ผมก็ยังเล่นอยู่นะแต่ก็ ไม่ค่อยขยันเล่นเท่าไหร่เกมมันเป็นโหมดที่แบบน่าเบื่อที่สุดแล้วมั้งได้ของเยอะก็จริงแต่แบบน่าเบื่อมากครับผมมันไม่ค่อยมีอะไรแบบเร้าใจสนุกสนุกเลย นะครับตอนแรกคิดว่าสนุกดีแต่หลังๆเริ่มเบื่อนะครับผมเพราะว่ามันต้องทำทุกสัปดาห์ไง อันอื่นก็ไม่มีอะไรครับผมก็ เราก็ตามตามหาตามเก็บกันไปครับผมใครมีกิลก็อย่าลืมไปตีกันเยอะๆนะครับตรงนี้นะครับอย่าลืมไปรับรางวัลด้วยล่ะ นะครับผม สำหรับคลิปหน้าจะเล่นอะไรก็เดี๋ยวคอยติดตามชมกันได้ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมแล้วเจอกันครับ